Mind&Nat
ได้สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
ว้าย
อ้าว
เอ
เธอมาสวัสดีเพื่อลงไปบอกลาเนี่ยนะ เออโอ้โอ้โอ้ <laughs>
น่าใจก็เรามาอยู่ด้วยกันเลยฮะอยู่ข้างๆกันเลย
ฉันมาหาเธอแล้วนะ
ป้าชายเกิลเมื่อกี้เธอหล่นไปกับฉันด้วยเหรอ
ฮ่าใช่ ฉันตามเธอลงไปเองแหละ ฉันอยากรู้ว่าสภาพเธอข้างล่างน่ะเป็นยังไง
อ๋อ ก็เป็นแบบนั้นเลยชายเกิลที่เธอเห็นนะ
<laughs>
นี่ชายเกิล
เออเออ
วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะทำการทดลองด้วยการจะเอา Five Nights at Freddy's ในภาค Security Breach เนี่ยทำการบดเข้าเครื่องบดเนื้อมนุษย์ไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าพวกนั้นมันเป็นหุ่นยนต์นะบันนี่ เอาเข้าเครื่องบดมนุษย์มันจะใช้ได้หรอ
โอ้ยหุ่นยนต์เนี่ย เราต้องดูอะชายเกิลเราต้องดูอะว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกคนคิดว่า Five Nights at Freddy เนี่ยจะมี damage เกิดขึ้นกับพวกเขาหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ
ฮ่าฮ่าใช้ก็ว่านะ พวกหุ่นทั้งหลายมันต้องแตกหักพังอยู่ข้างใต้แน่ๆเลยน่ะ
ใครจะไปรู้อะถ้าสงสัยแล้วก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้บันนี่และชายเกิลด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย โอ้สวัสดีครับคุณเฟรดดี้
เออว่าไงบันนี่กับชายเกิล
ฮ่า Freddy ยังจำบันนี่กับชายเกิลได้อยู่หรอ
จำได้สิ
บันนี่บังคับเฟรดดี้แล้วว้า
ฮ่า
ยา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 
ฉันรู้แล้วฉันมีแผนแล้ว เธอลองพา Freddy เดินเข้าไปในเครื่องบดเลยสิในเมื่อเธออยู่ในตัวของ Freddy แล้วน่ะ
ว้ายชายเกิลเธอจะให้ทุกคนบ่นฉันว่าฉันพา Freddy ไปตายเหรอ
ฉันก็ไม่ได้ให้ทุกคนบ่นเธอนะ แต่ว่าอันนี้มันก็ดูมีทางเดียวนะที่จะทำให้ Freddy ลงไปได้นะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดวันนี้จะพา Freddy ลงไปแล้วนะว้าย
เฮ้ย
อุ้ยเฟรดดี้บนนี้ได้ด้วยชายเกิลดูสิ
เฮ้ย Freddy ไม่เป็นอะไรเลยอะฉันผิดคาดไปนะเนี่ย ตอนแรกฉันคิดว่า
งั้นบันนี่ออกจากตัว Freddy ดีกว่าว้า
ว้าย
ไปว่าบันนี่สไลด์ลงมา
Freddy ไม่เป็นอะไรเลยนะ โอ
โอ้
้
เฟรดดี้ไม่รอดนะชายเกิลไหนบอกว่าเฟรดดี้ไม่เป็นไร
ฉันหย่อน Freddy ลงไปเองแหละ ว่าแต่เธอเห็นหรือเปล่าว่าตอน Freddy อยู่ข้างล่างเป็นยังไงนะเมื่อตะกี้น่ะ
ไม่เห็นหรอกชายเกิลเว้ยงั้นเราไปดูตัวต่อไปกันต่อดีกว่า บันนี่โดนอะไรไม่รู้มึนหัวตาลายว่าโดนไล่อาจารย์ก็ช่วยด้วย
เฮ้ยบันนี่
จะชิกกี้ไล่บันนี่ใหญ่เลยว้า
โอ้ บันนี่ใช้ก็รู้สึกบิดหัวเหมือนหัว
เราโดนเจ้าชิกกี้หลอกแล้วแหละชายเกิล
ฉันว่านะบันนี่เราต้องรีบหลอกล่อให้มันมาตรงนี้ลงไปในเครื่องบดเลยลงไปในเครื่องบดเลยโอ้โอ้โอ้
ว้า วบันนี่ตาลายบันนี่ตาลาย
ชายก็ ชายก็ ชายก็ตาลายชายก็ตาลายเฮ้ยเราทำยังไงกันดี
อะดา หลอกลงเครื่องบดหลอกลงเครื่องบด
ลง ฮ่า เฮ้ย
มันไม่ยอมลงตามมันนะชายเกิล
เฮ้ยไม่ต้องห่วงบันนี่แต่เมื่อตอนนี้ใช่
เฮ้ย ไหนๆก็ลงไปแล้ว นี่
ย่อนไปเล
ย่า
ย โอ
นั่นไงไม่รอดสมนำหน้าเจ้าชิกกี้บังอาจตามมันหลอกหลอนบันนี่ได้นะ
้ ใช่มันคือชิก้าต่างหากไม่ใช่ชิกกี้โอ้
เอาเหรอชายก็ว้ายมันมีอีกตัวกำลังกันว้า
โอ้โอ้ ว้าย ไหนวะอ้า
ว้าวชายเกิลเธอไหลลงไปสู่เครื่องบดแล้วโอ้โอ้ไม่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 
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ
เจ้าชิ้ก้ากำลังลงไปชายเกิล
เฮ้ยบันนี่ฉันไม่อยากจะบอกว่าเจ้าชิก้าอยู่ข้างล่าง
เอ้ยมันรอดได้ไงเนี่ยชายเกิล
แต่ว่ามันก็โดนพังทลายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ บันนี่เมื่อกี้น่ะ
ว่ายังไง
ฉันเห็นฉันเห็นเจ้าชิก้าไม่เป็นอะไรเลยส่วน
เฮ้ย
Freddy ของเราไม่รอดนะ
โอ้โหตัวดีๆนะไม่รอดตลอดเลยนะชายเกิลมีแต่ตัวที่ไม่ดีถึงจะรอดตลอดทุกครั้งเลยมันต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับ
นั่นสิมันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงกันน่ะว่าแต่
ใช่บันนี่ก็ไม่เข้าใจเลยนี่
ว่าแต่มันยังเหลืออีกหลายตัวเลยน่ะบันนี่เธอว่าตัวไหนจะรอดบ้างน่ะทุกคนช่วยกันโหวตมาหน่อยสิว่าตัวไหนจะรอดน่ะเราเหลือเจ้าล็อกซี่ใช่ไหมแล้วก็เจ้ามอนตี้แล้วก็เจ้ามูนเจ้าซัน
ใช่ เจ้ามอนตี้ ใช่เจ้ามูนเจ้าซันด้วย
แล้วยังเหลือตัวไหนอีกก็ไม่รู้น่ะ
เหลือเจ้าแวนนี่ด้วยชายเกิล
กระต่ายแวนนี่ที่น่าจะเป็นวาเนสซ่าใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยชายเกิ
ว่าไง
ลเจ้ามอนตี้มันออกมาแล้วข้างหลังเธอน่ะ
เอ้ยมันนี่เธอว่ามันจะรอดไหมนะว้า
มันกระดูมันตะครุบ มันครุบเหยื่อชายเกิลโอ้ยตายแต่ว่า นี่มันจระเข้หรือคางคกหรือกบกันเนี่ยกระโดดใหญ่เลยว้าชายเกิล
ยวาย โอ้โอ้
ล่อชายเกิล นี่กระโดดมาสิกระโดดมาสิเด้เด้เด้กระโดดมาสิกระโดดมาสิเจ้ามอนตี้กระโดดเร็วเร็วเร็วกระโดดกระโดดกระโดดหนีมาสิ
เออ เออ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  เออ เออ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  บันนี่เอ้ย เฮ้ย ว้าย
ว้า ย ชายเกิล
บันนี่บันนี่
เกือบไปแล้ว
เธอพามันไปอีกฝั่งไปอีกฝั่งอ้าย
ยังไงยังไง ว้าวว้าวดีเลยเอ้ยเกือบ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 
เออเออ
บันนี่พยายามอยู่บันนี่พยายามอยู่ว้าจะเข้าไปได้จะรอด
เออ บันนี่เธอพยายามเข้าเธอพยายามเข้า
เจ้ามอนตี้ว้า
เออ
เจ้ามอนตี้โดดมาแล้ว เจ้ามอนตี้ไม่รอดชายเกิลดูสิเป็นเศษเหล็กเลย
เฮ้ยบันนี่เธอจำได้หรือเปล่าเราเคยเจอเจ้ามอนตี้ร่างนี้ด้วยแหละ
จริงด้วยชายเกิลนี่มันร่างที่แบบเหลือแค่ครึ่งตัวแต่ว่าเจ้าชิก้านี่โหอย่างกับซอมบี้เลยชายเกิลดูสิตอนเนี้ย
ใช่บันนี่เฮ้ยบันนี่เจ้ามอนตี้มันฟื้นคืนชีพ
ว้ามันคืนชีพได้ยังไงเนี่ยชายเกิลมันไม่ตาย
นั่นสิเฮ้ยตอนนี้ที่ยังรอดชีวิตมีเจ้ามอนตี้แล้วก็เจ้าชิก้าแต่สภาพอะดูไม่ได้เลยบันนี่
ดูเร่มากชายเกิลงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าทุกตัวลงไปตัวไหนที่จะอยู่รอดปลอดภัยมากที่สุดอย่าลืมมาโหวตกันนะครับทุกคน
โอเค บันนี่บันนี่บันนี่
ว่าไงว่าไง
เธอโหวตให้ตัวไหนน่ะที่แน่ๆฉันตัด Freddy ออกไปแล้วหนึ่งตัว
ฉันโหวตเจ้าแวนดี้ชายเกิลแวนดี้แน่นอนเลยต้องเป็นผู้รอดน่ะ
ส่วนฉันนะขอโหลดเจ้ามูน
โหวตหรือเปล่าไม่ใช่โหลดชายเกิลเธอจะโหลดทำไมอะเธอโหลดอะไร
ฉันโหวตฉันโหวตฉันโหวตเจ้ามูนฉันว่าเจ้ามูนต้องรอดอยู่ในสภาพดีที่สุดเออแต่ทำไมท้องฟ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะอยู่ดีๆฉันก็เห็นทุกอย่างมันสีส้มไปหมดเลยว่าแต่ข้างหน้านั้นมันคือ
เฮ้ยชายเกิล เธอต้องออกมาจากขอบเขตของเจ้าแวนดี้น่ะ
เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยที่เป็นแบบ
เฮ้ยข้างหน้านั้นมีตัวอะไรบ้างนะชายเกิลโอ้บันนี่โอ้บันนี่โดนดึง
เอ้าเอ้าบันนี่ เธอโดนใครดึงน่ะ
บันนี่รีบหนีก่อนดีกว่า
เฮ้ยเธออย่าได้ไปอยู่ในขอบเขตของพวกมันนะ
เฮ้ยตอนนี้เรามี ใช่บันนี่ไม่อยู่หรอกตอนนี้เรามีเจ้ามูนเรามีเจ้าล็อกซี่เรามีเจ้าแวนดี้เราขาดอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าซันอ้าวเจ้าซันมาแล้ว
อยู่ไหนน่ะเจ้าซันเฮ้ย
นั่นไง เต้นอยู่เลยอ่ะติเลงติเลงติงติง
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง 3-4 ตัวพวกนี้เจ้า4ตัวพวกนี้เนี่ยใครที่จะอยู่รอดปลอดภัยมากที่สุดเริ่มจากตัวไหนก่อนใช่ก็เราไม่ควรที่จะให้มันวิ่งไล่เรานะเราจับมันโยนลงไปในเครื่องบดเลยดีกว่าเนาะ
ฉันก็ว่าดีนะบันนี่เริ่มจากล็อกซี่ก่อนเลย
ทุกคนคิดว่ายังไงล็อกซี่น่าจะรอดแหละแต่ว่าสภาพจะอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยฉันว่าก็ไม่แน่นะล็อกซี่อาจจะไม่รอดก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3
ว้าว
2 1โยนลงไปแล้ว
หู ล็อกซี่ไม่รอดนะแต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามันจะฟื้นคืนชีพมาแบบเจ้ามอนตี้หรือเปล่านะ
มันอาจจะฟื้นก็ได้นะเหมือนเจ้าชิก้าไงชายเกิลตอนแรกเจ้าชิก้าก็ตีแง่แก่เหมือนกันนะ
เราต้องปล่อยเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีบันนี่
โอเคถ้างั้นตัวต่อไปก็เป็นเจ้าซัน จะโยนเจ้าซันลงไปแล้วนะทุกคนพร้อมไหม
ฉันก็พร้อมแล้ว
3 2 1ไป
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยบันนี่ สั่นไม่รอด
สันไม่รอดต่อไปก็เป็นเจ้ามูนเจ้ามูนจะรอดไหมโอเคเรามาดูกันนะครับ3
เจ้ามูน
2 1 ไป
ฮึบ ว้าว ว้าวฮึบ ว้าว ว้าว เออโอ
ขอกระโดดลงไปดูด้วยดีกว่า
ชายก็มองเห็นไม่ชัดเลยนะถึงเวลาที่ฉันก็ต้องลงไปเสียสละเพื่อดูให้ทุกคนแล้ว
อุ้ยเจ้ามอนตี้รอดเจ้าล็อกซี่ก็รอดชายเกิล
เฮ้ย บันนี่ล็อกซี่มันฟื้นคืนชีพ
จริงด้วย
ส่วนเจ้ามูนและเจ้าซันไม่รอดนะ
แต่ตัว ไม่รอดโอเคเราเหลือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม โอ้โหชายเกิลเข้าใกล้เจ้าแวนดี้ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้โอ้โหยิ่งเข้าใกล้บันนี่ยิ่งมองอะไรไม่เห็นเลยถ้าอย่างนั้นบันนี่จะเสียสละด้วยการพาเจ้าแวนดี้ลงไปข้างล่างพร้อมกับบันนี่นะ
เว้ยชายเกิลก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันเจ้ากระต่ายแวนนี่
พร้อมนะชายเกิลกระโดดลงไปพร้อมกันเลย
3
1
2 1 ไป
ไป ว้ายว้า เจ้าบันนี่ไม่รอดดูดิอุ้ยมีเลือดด้วยชายเกิลดูสิ
เฮ้ยจริงด้วยนะ
โอ้ยสรุป วันนี้นะครับเหล่า Five Nights at Freddy's ในภาค Security Breach มีผู้รอดทั้งสิ้นทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน
ซึ่งก็คือเจ้าชิก้าเจ้ามอนตี้แล้วก็เจ้าล็อกซี่
เย่ใครทายกันถูกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกบันนี่และชายเกิลด้วยนะครับสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย